ไอ้เจ็บจัง อ้าวเฮีย
ต้องต่อเขา กองทัพเรือ ที่ประชาชนมั่นใจและภาคภูมิ มี รถ
ของรถส่งลง
AV อะพ่อ เทินน้ำเทินบกอะ
ย้อนรอยอดีต รำลึกความหลัง
กองร้อยบังคับ
กองร้อยรถอันนี้กองพันนะที่อยู่มาก่อนนี่
บัญชา
กองพัน
ที่พ่อนอนเนี่ยเหรอ
เนี่ย นอนนี่แหละนอนนี่แหละ
เหรอ
แล้วนี่โรงครัวผู้ใหญ่อยู่นี่
เหรอ
นี่ โอ้โหนี่ มันสร้างใหม่ไง
อ๋อก็อยู่ติดกันเนี่ยนะ
อยู่ด้วยกันเลย เนี่ยต้นสนโคนออกเกลี่ยงหมดเลยเนี่ยที่เรา ทากยา ตั้งแต่ริมบงพันมาถึงชายทะเลเริ่มโคนออกเกลี่ยงเลย
อืม เหรอ
ที่ผู้พันก็พูดถึง
ถึงทะเลแล้ว
ด้านซ้ายมือก็สนามบิน
อืม ถุงอะไร
เนี่ย
<laughs> ปิวก็ไม่ปิว
ที่ฝึกรถ30 กว่าปีอ่ะพ.ศ. 36อ่ะ หาดกินนารี
มีคนกางเต็นท์เต็มเลย หาดกินนารีโอ้ยสวยงาม
โอ้ย
โอ้ยน้ำเสียวันนี้
เมื่อก่อนมีแต่ป่า ตอนมีแต่ป่า ที่น่าจะแวะไปที่กองพัน